사랑하고 있는 거를 그대 그렇죠. 사실 너무 많죠. 오늘도 그런 말이 돼버릴까 고민이 많이 들리긴 해요. Yeah. 이별하고 나면 그대와 나는 다시 지금처럼 웃는 얼굴로 다시 돌아갈 수 있을지 모르겠지만 그래도 해야겠어요. 난 그대를 좋아합니다. 참으려 하지만 더는 안 되겠어요. 이제야 말할 수 있겠어요. 사랑하고 싶어요. 그대.
สวัสดีครับผม ParkBoGum ครับ
และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สองพันสิบเก้า ParkBoGum Asia Tour ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับบ้านได้เลย 안녕하세요
안 녕하 세 요
안 녕하 세요
สวัสดีครับ
It's long time no see, right?
Yeah, I see you two years ago.
Yeah, I remember.
เอาล่ะ
ใช่
แม่สามารถกลับบ้านได้เลย เอาจริง ๆ แล้ว วันนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ Parkbogum อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Thank you. ขอบคุณครับ
ต้องมาถามก่อนงานวันนี้ก็คือ Good Day ทุกคนทราบใช่ไหมคะว่าโบกอมเป็นคนตั้งชื่อว่า Good Day เอง เราจะทำเป็นไม่ทราบ เอ๊ะ โบกอมเป็นคนตั้งชื่อว่า Good Day เองเหรอคะ
네, 그렇습니다. 어, 이 년 전에 여러분들과 함께 만났던 기억이 나는데요. 그때 오해피데이라고 행복한 날로 지었었는데 하루하루 행복한 날이 모여서 좋은 날이 되기는 바람으로, 아, 좋은 날이 되는, 되길 바라는 마음으로, 그리고 또 팬 여러분들과 함께하는 오늘 이, 순, 이 순간과 이 시간이 좋은 날로 기억되었으면 좋겠어서 좋은 날이라고 지었습니다.
ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่ายังจำได้อยู่เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ยตั้งชื่อว่า Oh Happy Day ซึ่งหลังจากนั้นมาในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็หวังว่าจะให้เป็นวันที่ดี
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงวันนี้เนี่ยก็อยากให้เป็นวันที่ดีที่ทุกคนจะได้รับความทรงจำดีๆกลับไป นั่นคือเหตุผลที่ตั้งชื่อว่า Good Day ครับ
มันจะต้องเป็น Good Day แน่นอนค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยด้วยกัน นั่งคุยแบบมีอารยธรรมค่ะ Thank you so much. <laughs> บ้าบอจริงๆเลย เดี๋ยวเรามาอยู่ <laughs> อยู่ก็จะแปลทุกขเบตอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยก่อนเพราะว่าเราเจอกันคราวที่แล้ว สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นเวลา สอง ปี ห้า วันแล้ว ใจอยากจะบอกว่า เออเราคิดถึงแต่เราก็พูดไม่ได้ แฟนๆคิดถึงไหมคะ
Keeping cup.
เราก็คิดถึง
네, 너무너무 보고 싶었고요.
ก็คิดถึงมากๆครับ
เนาะ
너무너무 또 보고 싶었어요.
แล้วก็คิดถึงโอปอเช่นเดียวกันครับ
จินยอกอะบอกเขาว่าฉันไปตัดผมเลียนแบบท่านประธานชามา
와! 우와! 진짜.
จริงๆ
จินยอกฉีดิฉันมีความสุขมากอ๋อ ต่อเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราอยากอัปเดตเพราะว่าสองเดือนที่สองปีที่ผ่านมาสบายดีไหมจ๊ะ
네, 저는 잘 지냈습니다.
ครับ ผมสบายดีครับ
เป็นการตอบคำถามปกินากะมาเดี๋ยวเรามาดูว่ายูจะแปลคำว่าปกินากะว่าอย่างไรนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเรียกว่าคุณจินยอกจะมา ก่อนที่โบกอมจะมาเนี่ยนะคะ เรามีการไปเก็บคำถามจากแฟนๆแล้ว ขอถามตรงๆว่าไม่ว่าเราถามอะไรก็จะตอบตรงๆใช่ไหมคะที่รัก เอ็นดู เรากำลังจะเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ ค่ะ ทาง stage ขอให้ฉันส่งคิวให้แรง พอส่งคิวแรงไปเรื่อง คิว แอนด์ เอ ยูแปลด้วยยูแปลให้ทายยูแปลว่ะไปที่คำถามแรกค่ะ
따란
แต่ได้
따닥.
หันไปเจอตัวเอง <laughs> ใกล้ๆหล่อมากนะ แม่จะเก็บรายละเอียดให้ คลิปวิดีโอคำถามแรกค่ะ มีส่งแรงกว่านี้ได้อีกเหรอ อ๋อ <laughs> sorry ในกระเป๋าของโบกอม มีอะไรที่พกติดตัวตลอดแล้วขาดไม่ได้ไหมคะ
음, 다이어리?
ฮะ
ไดอารี่
ไดอารี่ ฉันฟังเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไดอารี่แสดงว่าเป็นคนชอบจดบันทึกเหรอคะ
네, 제가 하루에 있었던 일과나 혹은 그날에 깨달았던 것 혹은 잊지 말아야 할 것들을 기록하는 습관을 들이는 편이에요.
ผมพยายามที่จะมีสร้างลักษณะนิสัยพยายามจดในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นสิ่งที่ต้องเรียนรู้หรือว่าสิ่งที่ควรจดจำในวันนั้นครับ
เด็กๆฟังไว้นะลูก เราจะได้จดเพื่อได้จำเป็นความทรงจำดีๆ เป็น Good Day คำถามที่สองค่ะ คำถามที่สองฉันจะไม่พลาด ถ้ามีเวลาวันหยุดสักหนึ่งอาทิตย์ อยากไปไหนทำอะไรจ๊ะพ่อ
여행이요.
ฮะ
ที่เที่ยวครับท่องเที่ยวครับ
เอาไปเที่ยว ชอบเที่ยวแบบไหน เมืองไทยมีทุกอย่างนะ
어, 팬분들과 함께하는 여행.
การ
เพราะอะไรอ่ะ
การท่องเที่ยวกับแฟนๆ
อ่ะ
일단 너무 오랜만에 뵈서 또 오래오래 보고 싶네요.
ก็ก่อนอื่นไม่ได้เจอกันนานแล้วก็เลยอยากจะมองหน้าไปนานๆครับ
진혁 씨.